ดีค่ะ มาฝึกอ่านคำพื้นฐานชุดที่หนึ่ง หมวดอวัยวะกันดูนะคะเด็กๆ
คำพื้นฐานมีความจำเป็นในการใช้ต่อยอดในการเรียนรู้ในระดับชั้นปฐมวัยปีที่สาม นะคะเด็กๆ
เด็กมาดูค่ะว่าวันนี้คุณครูมีคำอะไรมาฝากเด็กๆบ้างเอ่ย
คำแรกเด็กๆฟังคุณครูอ่านให้ฟังก่อนนะคะ แล้วคำอื่นอ่านพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ
ตา อ่านว่า ตอ อา ตา ตอ อา ตา มือ อ่านว่า มอ อือ มือ มอ อือ มือ มอ อือ มือ หู อ่านว่า หอ อู หู หอ อู หู จมูก อ่านว่า จอมออูกอจมูก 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 ปาก อ่านว่า ปออากอปาก ปอ อากอปาก ปอ อากอปาก การอ่านเป็นรากฐานของการเรียนรู้ ควรฝึกไว้นะหนูหนู เพราะความรู้จะอยู่กับตัวเรา